Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsiran. Amma ba'du. Fa ya ayuhan nas usikum wa iyaya bi taqwallah wa ta'ati la'allakum turhamun. ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาในพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายครับท่านทั้งหลายจงตักวาจงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับแท้จริงเสบียงที่ดียิ่งในวันอาคิเราะห์ คือ การตักวาคือการยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเอง พี่น้องครับเราจะต้องขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆนะครับที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เราได้มีชีวิตอยู่มาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เราได้พบเราได้เห็นนะครับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่เคยเห็นนะครับแล้วมันก็จะต้องเกิดขึ้นสมดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเราเอาไว้แล้วล่วงหน้านั่นเองนะครับเราได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะผ่านทั้งความสุขทั้งความทุกข์ความสำเร็จความล้มเหลวความสมหวังแล้วก็ผิดหวังมามาก นะครับแต่นั่นน่ะนะครับมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเป็นเรื่องที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบเราซึ่งเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แล้วสิ่งที่พระองค์ได้ทดสอบนั้นพระองค์ก็ได้บอกไว้ในอัลกุรอานแล้วว่าพระองค์จะทดสอบบ่าวของพระองค์นะด้วยความดีแล้วก็ความชั่วนะครับในสุเราะห์อัลอันกะบุตนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้นะครับในสุเราะห์ที่29นะครับอัลลอฮฺบอกนะครับว่าอัลิฟลามมีมอะฮัซิบันนาสุอายุตรกูอายะกูลูอามันนาวะฮุมลายุฟตานูน นะครับ อายะนี้อัลลอฮฺก็บอกว่าอัลิฟลามมีมนะครับ เป็นการขึ้นต้นด้วยกับอักษรในภาษาอาหรับนะครับซึ่งพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาท่านที่จะรู้ความหมายนั่นเองพระองค์บอกไว้นะครับว่ามนุษย์คิดหรือว่าพวกเขาน่าจะถูกทอดทิ้งเพียงแต่พวกเขากล่าวว่าเราศรัทธาและพวกเขาจะไม่ถูกทดสอบกระนั้นหรือ นะอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กล่าวไว้และเป็นคำถามเชิงให้เราได้คิดเอาไว้ว่าการที่เรา บอกว่าเราเพียงแค่ว่าเราศรัทธาเราอีหม่านแล้วเนี่ย นะครับเราจะไม่ถูกทดสอบกันนั้นหรืออัลลอฮ์จะปล่อยให้เราเอามาใช้ชีวิตตามปกติอยู่หรืออย่างไร นะครับซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องคิดบางคนอัลลอฮ์เวลาก็ทดสอบในเรื่องของความสุขสบาย นะครับให้มีความสุขสบายมากมาย บางทีไม่ต้องหาทรัพย์เลยเดี๋ยวมาในดุนยาเนี่ยมีทรัพย์มรดกตกทอดมาถึงแล้ว นะเพื่อจะทดสอบเขาว่าเขาจะใช้ทรัพย์นั้นน่ะไปใน สภาพไหนไปในทิศทางใดใช้ทรัพย์ไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือใช้ทรัพย์ไปในการ หาความสุขในดุนยาอย่างเดียว อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับพี่น้องต้องคิดนะไม่ใช่ไม่คิด เพราะว่าเราจะต้องถูกสอบสวนในวันอาคิเราะห์ถึงความเนี่ยมาถึงเนี่ยมาถึงความโปรดปรานต่างๆที่เราได้รับจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับแล้วก็ยังอีกนะครับที่อัลลอฮฺบอกไว้ในอัลกุรอานอีกนะครับที่เรานั้นจะต้อง ตระหนักแล้วก็จะต้องรู้ด้วยนะครับในเรื่องการทดสอบนั้นพระองค์บอกแล้วว่าไม่ใช่พระองค์นั้นจะให้เรามามีชีวิตอยู่ในดุนยาโดยที่เรานั้นไม่ถูกทดสอบเลยนะครับอีกอายะห์หนึ่งอัลลอฮ์ก็บอกนะครับว่าวะลกัดฟะตันละซีนะมินกับลิฮิมฟะลยะละมันอัลลอฮุลลซีนะซอดะกูวะลยะละมันอัลกาซิบีน นะครับอันนี้ชัดเจนอัลลอฮ์บอกว่าและโดยแน่นอนเนี่ยเราได้ทดสอบบรรดาชนก่อนหน้าพวกเขามาแล้ว นะครับ ก็คือคนรุ่นก่อน ก่อนจะทำหมายทดสอบศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกคนรุ่นก่อนนั้นก็ถูกทดสอบมาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นอัลลอฮฺจะทรงจำแนกให้รู้แจ้งถึงบรรดาผู้สัตย์จริง นะครับผู้สัตย์จริงตัวนี้ก็คือเขากล่าวเขาอ้างว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าแล้วเนี่ยนะครับ และเขาถูกทดสอบ เมื่อถูกทดสอบแล้วเขาจะหนีจากความจริงไหมเขาจะละทิ้งศาสนาของเขาไหมนะครับอัลลอฮ์บอกว่าดังนั้นอัลลอฮฺจะทรงจำแนกให้รู้แจ้งถึงบรรดาผู้สัตย์จริงและจำแนกให้รู้แจ้งถึงบรรดาผู้ที่กล่าวเท็จนะครับอันนี้คือสิ่งที่ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นบอกกับเราไว้แล้วนะครับว่าการทดสอบของพระองค์นั้นนะมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดนะกับชนทุกยุคทุกสมัยรุ่นก่อนพวกเราก็ทดสอบมาแล้วชั้นเราก็ทดสอบอีกทุกวันนี้พวกเราก็กำลังอยู่ในภาวะของการถูกทดสอบเช่นเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องซอบัตอดทนแล้วก็ยืนหยัดให้ได้นะครับ มีหะดีษรายงานจากท่านคอบบับอิบนุลอารัตนะครับเล่าว่าฉันได้ขอให้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยช่วยปกป้องพวกเราโดยให้ท่านเนี่ยขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อช่วยพวกเราขณะที่เราได้รับการรังแกจากบรรดาพวกมุชริกีน นะครับ ท่านรอซูลจึงได้เตือนสติและเพื่อให้เขาให้ซอฮาบะห์ท่านนั้นน่ะมีความอดซอบัตอดทนนะครับท่านบอกว่ายังไงนะครับท่านรอซูลบอกว่า <coughs> ประชาชาติก่อนหน้าพวกเจ้าเนี่ย เขาโดนทดสอบนะเขาโดนจับฝังลงหลุมค่อนตัว นะ ถูกจับฝังลงไปในหลุมเนี่ยค่อนตัวเกือบจะมิดหัวนั่นแหละนะครับแล้วยังไงต่อแล้วก็ถูกผ่าศีรษะ ด้วยเลื่อยผ่าเป็นสองซีก นะครับ แต่ก็ไม่ทำให้พวกเขานั้นละทิ้งศาสนาได้ นี่คือรอซูลเตือนสติบรรดาซอฮาบะห์ให้ได้รับรู้เอาไว้ว่าคนรุ่นก่อนพวกท่านก็ถูกทดสอบมาแล้ว พวกท่านถูกพวกมุชริกีนรังแกข่มเหงนะให้ซอฮาบะห์อดทนนะครับรอซูลก็เล่าให้ฟังว่าคนรุ่นก่อนนะถูกทดสอบมาแล้วนะครับถูก จับลงหลุมค่อนตัวนะแล้วก็ถูกผ่าด้วยศีรษะเลื่อยออกไปสองเลื่อยหัวได้เป็นสองซีก นะ แต่ก็ไม่ทำให้พวกเขาเนี่ยละทิ้งศาสนาเขายังยืนหยัดในการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับบางครั้งก็ถูกทรมานด้วยกับการขูดเนื้อหนังร่างกายด้วยกับคราดเหล็ก นะคนรุ่นก่อนที่โดนทดสอบมาโดนอย่างนี้ถูกคราดเหล็กเนี่ยมาขูดเนื้อหนังทั้งร่างกายออกไปแต่ก็ไม่ทำให้พวกเขานั้นละทิ้งศาสนาได้ เขาก็ยังยืนหยัดในศาสนาไม่ว่าเขาจะถูกทดสอบขนาดไหนก็แล้วแต่จะเจ็บปวดรวดร้าวสักขนาดไหนก็แล้วแต่เขาก็สบัดอดทนนะครับเพราะหวังจะได้พบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะคนเราทนไม่ได้เนี่ย ก็คือสุดท้ายก็คือตายนั่นแหละพี่น้องนะครับตายนะรอซูลจะบอกต่อไปนะครับว่าแต่ก็ไม่ทำให้พวกเขานั้นละทิ้งศาสนาได้ขอสาบานต่อเราว่าทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนี่รอซูลก็บอกให้กำลังใจซอฮาบะห์ถ้าเขาซอบัตอดทนนะครับซอบัตอดทนแล้วก็อีหม่านต่อเราจริงๆนะรอซูลบอกว่าขอสาบานต่อเราว่าทุกอย่างจะดีขึ้นอย่างแน่นอน นะครับถ้าเราซอบัตอดทนนะกระทั่งว่าการเดินทางจากเมืองซอนอาไปยังเมืองฮัตรอเมาส์นะครับซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในประเทศเยเมนนั่นเองนะสองเมืองนี้นะครับจะปลอดภัยไม่มีสิ่งที่น่ากลัวใดๆ เว้นแต่อัลลอฮ์เท่านั้น นะครับหรือแค่ว่ากลัวสุนัขจิ้งจอกจะกินแกะเท่านั้น นี่คือสิ่งที่รอซูลปลอบใจบรรดาซอฮาบะห์ให้ซอฮาบะห์อดทนเพราะโดนพวกมุชริกีนเนี่ยรังแกทำร้ายเพื่อจะให้ออกจากอิสลามเพื่อจะให้ปฏิเสธอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่พวกเขาก็ไม่เขายังยืนหยัดในการปฏิบัตินะครับ รอซูลสรุปท้ายในหะดีษบทนี้ว่าแต่พวกเจ้าใจร้อนเกินไปต่างหากเล่า นะ สรุปตอนท้ายว่า พวกเจ้าใจร้อนเกินไปต่างหาก นะครับหะดีษนี้บันทึกโดยท่านอัลบุคอรีนะครับหะดีษหมายเลข3612นะอันนี้ก็เป็นบทหนึ่งที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นหยิบยกมากล่าวให้กับบรรดาซอฮาบะห์ได้รับรู้เอาไว้ว่าการทดสอบเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาคนก่อนหน้าเราก็ถูกทดสอบมาแล้วนะครับมาในยุคเราก็ถูกทดสอบอัลลอฮฺตะอาลาก็บอกแล้วว่าโดยแน่นอนเราได้ทดสอบบรรดาก่อนหน้าพวกเขาไปแล้วนะครับ เพื่ออัลลอฮฺจะทรงจำแนกให้รู้แจ้งถึงบรรดาผู้สัตย์จริงว่าใครจะจริงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและใครจะเป็นผู้ที่กล่าวเท็จพี่น้องครับเราปฏิญาณนะครับว่าอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์คำปฏิญาณนี้มันยังก้องอยู่ในหูเรา นะครับมันยังก้องอยู่ในหูว่าข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้นอกจากอัลลอฮ์องเดียวเท่านั้น และมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของพระองค์ เราถามตัวเรานะครับว่า จริงหรือเปล่า เราจริงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า เราเห็นประโยชน์ในดุนยาสำคัญกว่าอาคิเราะห์หรือเปล่า เราเห็นคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีค่า เห็นแบบอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นไม่มีค่าควรที่จะปฏิบัติตามหรือไม่ เห็นแบบอย่างอื่นดีกว่าแบบอย่างท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่ เห็นตำรับตำราอื่นดีกว่าอัลกุรอานแล้วก็หะดีษซอฮีฮ์จากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือไม่ อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องถามตัวเองนะครับพี่น้องถามตัวเอง นะเราเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าพระองค์เป็นผู้ให้ริสกีต่างๆให้เนียมัตให้ความโปรดปรานต่างๆแล้วถามตัวเราสิครับว่าเราทำอะไรเพื่อตอบแทนบุญคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบ้างหรือยัง นะครับ บางคนไม่ได้ทำอะไรเลยใช้อากาศของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหายใจเข้าไปทุกวัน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  ได้รับริสกีตลอดเกิดมาเนี่ยมีมรดกติดตัวมาแล้ว แต่ไม่ได้ทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยไปเที่ยวตรงนู้นไปเที่ยวตรงนี้ นะครับ เด็กกำพร้าคนอนาถาเดือดร้อนเยอะแยะไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจมัสยิดบ้างของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่างเปล่าถูกทิ้งร้างบางที่นะครับไม่มีการละหมาดญะมาอะห์ หรือมีแต่น้อยมาก น้อยมาก ไม่ว่าจะเป็นซุนนะห์หรือไม่ใช่ซุนนะห์ก็แล้วแต่ประเด็นนี้แหละครับที่อยากให้พี่น้องได้เข้าใจนะครับว่ามันถึงเวลาแล้วครับที่เรานั้นจะต้องมาทบทวนตัวเรา ว่าเราจริงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะหรือเปล่า ท่านรอซูลบอกเราครับว่าอินตัสดุกิลลาฮะยัสดุกกะ ถ้าท่านเนี่ยจริงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะจริงจังกับท่าน ถามตัวเรานะครับว่าเราจริงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า ถ้าเราไม่เข้าข้างตัวเองเนี่ยนะครับเราจะตอบได้ง่ายเหลือเกิน นะครับตอบได้ง่ายมากเพราะนั้นอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราอยากจะได้เตือนกันบอกกันนะครับ เราจะต้องกลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรัพย์สินในดุนยาชีวิตในดุนยาเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นนะครับเราจะตะเกียกตะกายขวนขวายเราก็ได้เท่าที่เราได้นั่นแหละครับพี่น้อง นะครับเท่าที่มันถูกกำหนดให้เป็นริสกีของเราแล้วนะครับแต่อย่าเอาเวลาของเราที่จะต้องสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย ไปนะครับเพื่อเอาไปแลกกับราคาในดุนยาเพียงเล็กน้อยนั่นเอง อันนี้คืออยากจะให้เรานั้นได้มองสะท้อนกลับมาที่ตัวเรานะครับโรคระบาดที่เราก็ยังเป็นกันอยู่ทุกวันนี้หนึ่งมาจากการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกัน นะครับ เราจำเป็นต้องป้องกันนะครับใช่เราจะต้องป้องกันต้องใส่แมสต้อง หลีกเลี่ยงการที่จะไปสังสรรค์อะไรต่ออะไรกัน นะครับแต่ในความเห็นส่วนตัวผมในการที่เรามาละหมาดนี้ ไม่น่าจะทำให้เกิดเป็นคลัสเตอร์อะไรใหญ่โตนะครับ แต่การที่เราไปสังสรรค์ไปอยู่รวมๆกันเยอะๆเป็นเวลานานๆนั่นแหละครับพี่น้องนะครับ แต่ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับพี่น้องคำเตือนต่างๆที่หมอที่ผู้เชี่ยวชาญเขาบอกเราก็ควรจะปฏิบัติตามแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะยึดติด นะยึดติดเอามาทำให้ได้ไม่ทำอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวประสาทจะกินเปล่าๆนะครับถ้ามันจะต้องเป็นก็ต้องเป็น แล้วเป็นแล้วก็รักษากัน นะครับเมื่อหายแล้วเราก็มาสุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนเดิม นะครับอย่าไปเคร่งเครียดซะจน ไม่รู้จะทำอะไรได้บางคนทำอะไรไม่ได้เลย กลายเป็นโรคประสาทขึ้นมาอีกต่างหากอันนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้พวกเรานั้น ได้ ได้ตระหนักให้มากนะครับว่าชีวิตของเราทั้งชีวิตเนี่ยตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งถึงทุกวันเนี่ยเราบริโภคสินทรัพย์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว นะครับแล้วถ้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเอาคืน เราจะทำอย่างไร นะครับเมื่อพระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นดึงทุกอย่างกลับไปจากเราเนี่ยนะครับ เราจะรู้สึกอย่างไรแน่นอนเป็นเรื่องธรรมดาที่เราน่าจะต้องเศร้าโศกเสียใจ นะครับเพราะฉะนั้นมี3อย่างนั้นที่เราควรที่จะปฏิบัตินะครับว่าเวลาเราได้รับสกีได้รับเนียมัตได้รับความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเราจะต้องขอบคุณ ต้องสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ต้องปฏิบัติต้องตอบรับตามคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็สุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในทุกเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการละหมาดเรื่องการมาละหมาดที่มัสยิด ต้องพยายามรักษาให้ได้นะครับพี่น้องบางคนชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยมาได้คือวันศุกร์ นะครับ วันศุกร์อย่างเดียวนะครับ แล้วก็วันอีดถามว่ามันคุ้มไหมครับตรงนี้ เราลองคิดดูนะครับพี่น้องมาร่วมละหมาดญะมาอะห์ที่เป็นมาร่วมละหมาดฟัรดูที่เป็นญะมาอะห์ที่มัสยิดเนี่ยพี่น้องจะได้ภาคผลถึง25ถึง27เท่า แต่ถ้าเราทำอยู่ที่บ้านเนี่ยจะก็ได้เท่าเดียว ถ้าเอาระยะเวลามาเทียบกันแล้วกับคนที่มาละหมาดที่มัสยิดทั้งปีน่ะไม่ขาดเลยเนี่ยนะ จะได้ผลมากกว่าคนที่ละหมาดอยู่ที่บ้านคนเดียวถึง27ปี มันต่างกันนะครับพี่น้องตัวเนี้ย ท่านรอซูลถึงได้เรียกร้องนะครับให้ อุมมะห์ของท่านเนี่ยรักษาซุนนะห์อะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟาอิรรอซิดีนัลมหดีนตะมัสสกูบิฮาวะอัดดูอะลัยฮาบินนาวาจิสนะจำเป็นเหลือเกินบนพวกท่านเนี่ยที่จะต้องปฏิบัติตามแบบฉบับของฉันและแบบฉบับอันดีงามของบรรดาคอลิฟะห์ผู้ปราดเปรื่องผู้ได้รับทางนำและจงยึดอันให้เหนียวแน่นเหมือนกับท่านขบมันด้วยฟันกราม นะทำจริงๆนั่นเองพี่น้องนะ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เรานั้นสมควรที่จะได้เริ่มที่หยิบยกเรื่องละหมาดมาพูดเนี่ยเพราะเป็นเรื่องใกล้ตัวที่เราสามารถที่จะทำได้นะครับเพราะฉะนั้น ใครที่ยังไม่ได้ปฏิบัติใครที่ยังไม่ได้เริ่มก็ขอให้เริ่มซะพี่น้องนะครับแล้วเราไม่ต้องไปดูคนอื่นว่าเอ๊ะคนนั้นมาหรือเปล่าคนนี้มาหรือเปล่าไม่ต้องดูเราดูตัวเราว่าเรามาหรือยังเราทำหรือยัง นะครับเวลาเราอยากได้ประโยชน์อยากได้ริสกีอยากได้ภาคผลต่างๆเราวิงวอนขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขอมากๆอยากจะได้นะครับแต่เวลาที่ พระองค์อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้เราแล้วเนี่ยนะครับ เราลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลืมคำมั่นสัญญาที่เราได้ให้ไว้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลืมสิ่งที่เราได้ใช้ได้บริโภคซึ่งเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานให้นะลืมสนิท นะครับแล้วก็ ทำทุกอย่างเพื่อตอบสนองความต้องการของตัวเองโดยไม่ได้คำนึงถึงคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์นะครับพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาได้บอกไว้นะครับว่าอัมฮะซิบตุมอันตัดคุลุลญันนะห์วะลัมมายะติกุมมัสรุลลซีนะคอลามินกับลิกุมนะ อัลลอฮ์บอกนะครับว่าหรือพวกเจ้าคิดว่าพวกเจ้านั้นจะได้เข้าสวรรค์ คิดหรือว่าจะได้เข้าสวนสวรรค์โดยที่เยี่ยงอย่างของผู้ที่ล่วงลับไปก่อนพวกเจ้านั้นยังไม่ได้มาอย่างพวกเจ้าเลย นะ เยี่ยงอย่างของคนที่ล่วงลับไปก่อนแล้วเช่นเรื่องความอดทนนะครับจากการที่ถูกต่อต้าน ถูกข่มเหงทุกวันนี้คนที่ข่มเหงมุสลิมมีไหมมีครับทางโซเชียลในวาเลยนะครับออกมาให้ข่าวโจมตีมุสลิมจะยึดประเทศไทยจะนั่นจะนี่ พวกเนี้ยนะครับอันนั้นก็ว่ากันไปเขาไม่เข้าใจเขาไม่รู้เขาไม่เข้าใจนะครับแต่เราก็ต้องอดทนนะครับและ อดทนจากการทำร้ายของฝ่ายศัตรูที่ปฏิเสธศรัทธา อย่างคนที่ทำร้ายอีกนะ อัลลอฮ์ถึงบอกว่า พวกเจ้าคิดหรือว่าจะได้เข้าสวนสวรรค์โดยที่เยี่ยงอย่างของผู้ที่ล่วงลับไปก่อนพวกเจ้าแล้วยังไม่ได้มายังพวกเจ้าเลยนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่ามัสซัตุลบะซาวะตรเรานะซึ่งบรรดาความลำบากและความเดือดร้อนได้มาประสบแก่พวกเขา ความยากลำบากในการชีวิตความเดือดร้อนในการดำเนินชีวิตได้มาประสบกับพวกเขาทั้งความผิดหวังทั้งความสูญเสียทั้ง ความล้มเหลวอะไรต่างๆทุกอย่างนะล้วนแล้วแต่เป็นการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งสิ้นเลยนะครับ วะซุนซิลูฮัตตายะกูลรอซูลวัลลซีนอามานูมะอะฮูนะครับ จนกระทั่งบรรดารอซูลและผู้ศรัทธาซึ่งอยู่กับเขานั้นได้กล่าวขึ้นว่าเมื่อไหร่เล่าการช่วยเหลือของอัลลอฮ์ จะมาถึงนะครับ นะ มาตานัสรุลลอฮิเมื่อไหร่การช่วยเหลือของอัลลอฮ์นั้นจะมาถึงสักทีเราลำบากเหลือเกินเราเดือดร้อนเราแย่เหลือเกินนะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์บอกอะลาอินนะนัสรุลลอฮิกอรีบุนนะครับ เพิ่งรู้เถิดว่านะแท้จริงการช่วยเหลือของอัลลอฮ์นั้นนะอยู่ใกล้แล้วนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ตะอาลานั้นได้เอามาหยิบยกมาบอกไว้ในอัลกุรอานก็ขอให้เราที่เราดำเนินชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะครับต้องประสบกับเหตุการณ์ความเลวร้ายความไม่ดีหรือก็ความล้มเหลวหรือก็ความยุ่งยากต่างๆหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยให้เราใช้ความสามารถอดทนให้มากๆนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาไปตามวิธีการ3ประการเท่านั้นเลยพี่น้องจำไว้เลยนะครับว่าถ้าได้รับริสกีได้รับเนียมัต ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการอะไรด้วยกับการตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในและรอซูลของในทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือวะมิมมารอซักนาฮุมยุนฟิกูนและจากสิ่งที่เราให้ปัจจัยยังชีพแก่เขานั้นน่ะยุนฟิกูนพวกเขาก็บริจาค เราทำอย่างนี้ไหมเราได้ทรัพย์สินมาเราเคยบริจาคไหม นะครับหรือเก็บเงียบอยู่คนเดียว นะครับซะกาตก็ไม่จ่ายบางคนนี่ ก็เป็นสิ่งที่สมควรที่จะถูกลงโทษด้วยนะครับต่อไปนี้เราปรับชีวิตเราปรับตัวใหม่แก้ไขปรับปรุงตัวเองใหม่ทุกๆอย่างของการทดสอบนั้นนะก็เพื่อให้เรานั้นได้รู้สึกตัวได้ปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะครับ ได้เนียมัตได้ริสกีมาขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเมื่อถูกทดสอบนะครับเราก็ซอบัตอดทน นะ อย่าตัดช่องน้อยแต่พอตัวบางคนนะครับมีข่าวเยอะแยะตัดช่องน้อยแต่พอตัวโทษนู่นโทษนี่กระทั่งโทษตัวเองโทษโชคชะตาอะไรต่างๆเสียกีดาไปเลยบางคนฆ่าตัวตายก็มี ไม่ควรทำแบบนี้นะครับให้เราซอบัตอดทนแล้วก็แก้ไขไปประเด็นที่3ที่ควรจะปฏิบัติก็คือ เตาบะตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความผิดพลาดต่างๆที่เราได้เคยทำมานะครับจะเป็นสาเหตุหนึ่งหรือไม่ที่ทำให้เรานั้นต้องถูกทดสอบนั่นเองนะ3ประการพี่น้องนะครับในอัลกุรอานอีกอายะหนึ่งนะครับใน สุเราะห์ยูซุฟนะครับอายะที่87นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไว้อีกนะครับว่าวะลายาอัซุมิรเราฮิลลาฮิอินนะฮูลายาอัซุมิรเราฮิลลาฮิอิลลัลกอมุลกาฟิรูนนะครับอันนี้อยู่ในสุเราะห์ยูซุฟนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าและพวกเจ้าอย่าเบื่อหน่าย อย่าเบื่อหน่ายต่อความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แท้จริงไม่มีผู้ใดที่เบื่อหน่ายต่อความเมตตาของอัลลอฮ์นอกจากหมู่ชนที่เป็นผู้ปฏิเสธเท่านั้น นะครับอย่าเบื่อหน่าย นะครับเราอาจจะต้องได้รับความลำบากอาจจะได้รับความยุ่งยากในการดำเนินชีวิตนะครับต้องถูกทดสอบถูกกลั่นแกล้งถูกฉ้อฉลอะไรต่างๆพวกนี้ นะครับ แต่เราก็ต้องสบัดอดทนนะครับแล้วก็ปรับปรุงตัวเราไปพร้อมๆกันเลยนอกจากการขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์แล้วปรับปรุงตัวเราด้วย นะครับพี่น้องบางคนที่ถูกทดสอบซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่ไม่ปรับปรุงเลย นะครับ เคยไม่ละหมาดยังไงก็ไม่ละหมาดอยู่อย่างนั้นนะครับเคยทำบิดาอยู่ไงก็ทำอยู่อย่างนั้น นะครับ เคยไม่คุมฮิญาบยังไงก็ยังไม่คุมฮิญาบอยู่อย่างนั้นอีกนะครับอัลลอฮฺตะอาลาก็ทดสอบอยู่ตลอดเวลาให้เขาได้โดนนะเพราะอะไรเพราะ คนที่เราทดสอบเขาคือต้องการให้เขาได้ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง หรือเพื่อจะลบล้างความผิดของเขานั้นเพื่อที่เขากลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะได้กลับไปในสภาพที่บริสุทธิ์ผุดผ่องนั่นเอง นะครับ เหมือนคนที่มีตักวาต่ออัลลอฮ์นะครับอัลลอฮ์ก็บอกเอาไว้นะครับว่า มายะตะกิลละฮะยะญะอัลฮุมักรยะวะยัรซุกุฮุมินไฮซุลายะตะซิบใครที่มีตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความยำเกรงต่อพระองค์ นะอัลลอฮ์จะให้เขามีทางออกจะไม่ให้หมดหนทาง นะอันเดียวเท่านั้นเองคุณต้องมีตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วพระองค์ก็จะประทานปัจนอกจากจะให้ทางออกแล้วเนี่ยจะประทานปัจจัยยังชีพให้โดยที่ไม่ต้องคิดคำนวณเลย นี่คือคำมั่นสัญญาต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและคำมั่นสัญญาของเรานั้นน่ะสมจริงมันจะต้องเป็นจริงให้เรายืนหยัดยึดมั่น เพียงแต่ว่าบางทีบางครั้งมันยังไม่ถึงเวลาของเราที่จะได้รับเท่านั้นเองก็ขอให้เรานั้นมีความสบัดอดทนนะครับแล้วก็ในการยืนหยัดในการดำเนินชีวิตนะครับในการรับใช้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการปฏิบัติตามคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็รอซูลของพระองค์อย่าได้ย่อท้ออย่าได้ท้อแท้นะครับโดยเราหวังว่าวันหนึ่งเรากลับไปพบกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะครับเราจะได้รับการตอบแทนจากพระองค์ด้วยสิ่งที่ดีๆแล้วก็ด้วยความดีเป็นผลงานแห่งการอดทนที่เราสบัดตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้แนะนำไม่บอกเราในอัลกุรอานนั่นเองก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับอะกูลุกอลิฮาซาฟัสตักฟิรุลอาซีมะลีวะละกุมริซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมฟัสตักฟิรูฮูอินนะฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها الناس اتقوا الله، إن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل بدعة ضلالة. وعليكم بالجماعة فإن يد الله مع الجماعة ومن شذ شذ في النار. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وارض اللهم عن الأربعة الخلفاء الراشدين وعن آله وأصحابه أجمعين وعن التابعين تابعين بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بعفوك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.